สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ สามสิบเก้า แท่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะเหมือน confirm ว่าอยากจะลง เพราะว่าหลุดจากโซน over และซูเปอร์ลงมาแล้ว ก็แปลว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนะโดยแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็ กึ่งๆกันแล้วเนาะนะฮะขึ้นขึ้นขึ้นกับลงพอๆกันนะครับ ในระยะใกล้เปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนะฮะแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะฮะ มีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเราเรียกว่า demand effective expansion นะครับ นะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง แต่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในแดนลบอยู่ดีนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณนะครับยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่นะฮะ ในระยะใกล้ตอนนี้นะครับเป็นการพักตัวหรือเรียกว่าเบรกย่อนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สาม แท่งแล้วนะครับ เบรกย่อนะครับ เมื่อในระยะใกล้บอกว่านะฮะอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้ตามระบบของเราเดินทางมาแล้วประมาณ สาม แท่งนะครับ ก็ประมาณพันจุด เมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้ บอกว่านะครับ รอให้เขา confirm ก่อนว่าอยากจะขึ้นหรืออยากจะลงนะครับ ตามระบบไม้ที่หนึ่งเนาะนะฮะนะฮะก็ผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงนะครับ เมื่อวานนี้มันพักตัวนิดนึงเนาะแล้วก็รอ confirm นะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็เหลือจะไม่เยอะแล้ว นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ ระยะการหดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเรียกว่าเบรกย่อก็มา สิบเอ็ด แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบอ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะครับ ส่วนแรงขายนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเช่นกันนะครับ เราก็พอสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ ตามระบบของเราเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่การลงครั้งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เขาเป็นการเบรกย่อของ pattern ใหญ่ก็จะลงแบบไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วให้เขาเคลื่อนที่ตาม ระบบที่ถูกต้องก่อนนะครับตาม pattern ที่ถูกต้องนะฮะเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์ที่ชัดเจนนะครับสำหรับ time frame นี้ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตามระบบของเราก็ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณแปดแท่งนะฮะประมาณพันกว่าจุดนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกนิดนึงและจะลงได้อีกนิดนึงเพราะว่าเขากลับตัวอยู่ในโซนสุญญากาศนะครับผลปรากฏว่าเป็นการพักตัวจบรอบนะครับพอหลังจากนั้นก็เป็นรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นใหม่นะครับตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นะครับเราเจอโซนที่เรียกว่า supply zone นะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแต่ว่าก็อยู่บริเวณ ก็เจอเป็นไม้หนึ่งไม้สองนะครับส่วนนะฮะแบบนี้ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับส่วนตลาดนะฮะส่วน โมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่เผอิญเขายังเป็นแค่หลุมนะฮะยังเป็นแค่หลุมเล็กๆนะฮะยังไม่ได้เป็นเหวนะก็แปลว่านะฮะก็ยังคงจะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะค่อยๆลงซะมากกว่านะครับนะฮะเป็น sideway ออกข้างมากกว่าเนาะเพราะว่าเป็นหลุมยังไม่เป็นสร้างหลุมใหญ่ๆเนาะเป็นเหวนะฮะหรือภูเขานะนี่เป็นแค่หลุมๆเนินๆนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะฮะและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนิดนึง กำลังกำลังชี้นะฮะนะฮะส่วน แรงซื้อนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเห็นไหมฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้กำลังก่อตัวเป็น pattern นะฮะเราเจอ supply zone ในชุดที่หนึ่งนะครับแต่ผลปรากฏว่านะฮะเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ เมื่อไม่ไม่มีแรงขับเคลื่อนกราฟก็จะเดินทางไปไหนไม่ไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้อาจจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่การลงครั้งเดียวนะฮะจะไม่มีรุนแรงสักเท่าไหร่จะต้องดูจาก Action Market ว่าจะมีการถีบลงแรงๆหรือไม่หรือว่าเป็นการกลับขึ้นไปจบรอบห้าเขากลับขึ้นไปจบรอบนะฮะก็จะเป็นอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เท่านั้นนะครับแต่หากเขาเดินทางเขาก็จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องนะครับจะต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเราก็มีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่ สิบห้า สิบหก เวลาเดิมนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ